จดจำทุกเสี้ยวนาที ที่เราได้ข้ามผ่าน เหตุการณ์ที่เหมือนเกิดขึ้นเมื่อวานจะไม่หายไป มันเป็นเหมือนฝันที่เราได้พบเรื่องราวมากมายฉันโชคดี
ที่ไหนไม่ว่าไกลๆ ก็ไปกับเธอไม่หวั่น ก็เพราะว่าเรามีกันและกันไม่ว่าสุขหรือทุกข์ใจ มันดีแค่ไหนที่เราได้ร่วมเดินทางผ่านมาด้วยกัน
มันมีเรื่องราวมากมายที่เจอ
ผ่านเรื่องร้ายและดีกับเธอ
ฉันโชคดีที่มีเราอยู่ข้างๆกัน
มีแค่ครั้งเดียวของช่วงเวลา
โชคชะตาให้เรามาพบ
สิ่งที่แสนวิเศษที่ฉันเรียกว่าเธอ
ให้เป็นเสี้ยวนาทีใด มองย้อนไปไม่เสียใจ จะเป็นภาพทรงจำที่ตัวฉันจะไม่เสียดายเลย
หากมองย้อนมาที่เดิม ที่ที่เราเคยอยู่ ก็รู้ว่ายังมีความหวังดีและยินดีทุกครั้งไป มันทำให้ฉันนั้นรู้ว่าโชคดีแค่ไหนที่มีกัน
มันมีเรื่องราวมากมายที่เจอ
ผ่านเรื่องร้ายและดีกับเธอ
ฉันโชคดีที่มีเราอยู่ข้างๆกัน
มีแค่ครั้งเดียวของช่วงเวลา
โชคชะตาให้เรามาพบ
สิ่งที่แสนวิเศษที่ฉันเรียกว่าเธอ
ให้เป็นเสี้ยวนาทีใด มองย้อนไปไม่เสียใจ จะเป็นภาพทรงจำที่ตัวฉันจะไม่เสียดายเลย
มันเป็นครั้งเดียว มีแค่ครั้งเดียว แค่ครั้งเดียว มีแค่ครั้งเดียว มันเป็นครั้งเดียว มีแค่ครั้งเดียว แค่ครั้งเดียว
มันมีเรื่องราว
มากมายที่เจอผ่านเรื่องร้ายและดีกับเธอช่างโชคดีที่มีเราอยู่ข้างๆกันโชคดีแค่ไหนที่มีเธอ มีแค่ครั้งเดียวของช่วงเวลาโชคชะตาให้เรามาพบสิ่งที่แสนวิเศษที่ฉันเรียกว่าเธอ ให้เป็นเสี้ยวนาทีใดมองย้อนไปไม่เสียใจ จะเป็นภาพทรงจำ ที่ตัวฉันจะไม่เสียดายเลย มีแค่ครั้งเดียวก็ไม่เสียดายเลย มีแค่ครั้งเดียว มีแค่ครั้งเดียวจะไม่เสียดายเลย มีแค่ครั้งเดียวจะไม่เสียดายเลย
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงสุรินทิพย์รุจิราเลียนติสัย อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่6/3ชื่อเล่นชื่อข้าวหอมค่ะ วันนี้จะมาบอกความในใจกับเพื่อนๆ น้องๆ และคุณครูค่ะ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆ นะคะ ที่คอยดูแลเรา คอยช่วยเหลือหรือว่าคอยสอนงาน เวลาไปไหนไปด้วยกันตลอด เพื่อนๆ ก็น่ารักกับเรามากๆเลยค่ะ ก็สำหรับ น้องๆ นะคะ ที่จะขึ้นมาเป็นพี่ป.6 ก็ขอให้เป็นพี่ป.6 ที่ดีนะคะ ก็ไม่ได้ไม่สนนะ ดูแลน้องๆรุ่นต่อไปด้วยนะคะ ก็คุณครูขอขอบคุณคุณครูทุกคนมากๆนะคะ ที่คอยดูแลแล้วก็ขอบคุณที่คอยสั่งสอนนะคะ ก็ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงณชดาไตรทิพย์วงศ์อยู่ห้องป.6/3 เลขที่ 14 วันนี้ก็ ขออวยพรให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ ว่าขอให้สอบเข้าโรงเรียนม.1 โรงเรียนที่อยากเข้าให้ได้ แล้วก็ไม่ต้องเครียดเพราะว่าทุกคนก็เก่งอยู่แล้ว แล้วก็ฝากถึงคุณครูนะคะ ที่น่ารักทุกคน ก็ถ้าทำอะไรผิดไปก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ แล้วก็ ฝากถึงน้องๆรุ่นต่อไปนะคะ ที่จะมาเป็นพี่ป.6 ก็ขอให้ดูแลน้องๆรุ่นต่อไปให้ดีๆ ไม่ดื้อไม่ซนนะคะ แล้วก็ขอให้ใช้ชีวิตในรั้วฟ้าขาวอย่างมีความสุขค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงภคพรมรพล อยู่ป.6/3 ชื่อเล่นชื่อป๊อปค่ะ วันนี้ก็อยากจะมาบอกถึงเพื่อนทุกคนนะคะ ขอให้ทำข้อสอบได้เรียนเก่งๆ แล้วก็ขอให้เจอเพื่อนที่ดีๆ ดีกับเรามากๆ แล้วก็เป็นเด็กดีตั้งใจเรียนไม่ดื้อไม่ซน ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงนริศราเดชชูชัย ชื่อเล่นชื่อ มันนี่ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่6/2นะคะ เราก็ขอให้เพื่อนๆทุกคน มีความสุขมากๆ ไม่ติดเล่นแล้ว เพราะว่า จะม.1 แล้ว ก็ เอาไว้มาเจอกันใหม่ แบบยังไงอะเอาไว้มาเจอกัน เอาไว้มานัดเจอกันใหม่ ก็บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงทิติราพงษ์พันธ์อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่6/1ก็วันนี้หนูก็จะมาอวยพรให้เพื่อนๆที่กำลังจะไปสอบเข้าม.1 แล้วก็อวยพรให้น้องๆป.5 ที่กำลังจะขึ้นป.6 ในรุ่นต่อไปค่ะ ก็หนูขอให้น้องๆป.6 รุ่นต่อไปก็ขอให้ตั้งใจเรียนกันนะคะ แล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จในทุกๆด้านสำหรับเพื่อนๆก็ขอให้สอบโรงเรียนที่คาดหวังไว้ค่ะ แค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงมัญญพรเจิดชัยอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่6/1ชื่อเล่นมัดหมี่ค่ะ ขอให้เพื่อนๆสอบเข้าม.1ได้ทั้งห้องธรรมดาและห้องพิเศษ แล้วขอให้ครูเกตกับครูเบิร์ตเจอ เด็กๆที่น่ารัก ต่อไปเรื่อยๆขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับผมเด็กชายคณิสรแก้ววินัทชั้นประถมศึกษาปีที่6/3เลขที่10ครับก็ ขอให้เพื่อนๆได้โรงเรียนที่อยากเข้านะครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงนาราลชูนาคชื่อเล่นชื่อเอิญนะคะ อยู่ป.6/3 ค่ะ ก็ปีนี้ก็เป็นปีสุดท้ายนะคะที่เราจะได้อยู่ร่วมกับเพื่อนๆนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆแยกย้ายกันไปเติบโตในทิศทางที่ดีนะคะ แล้วก็เชื่อว่าสักวันเราจะได้กลับมาพบกันใหม่ค่ะทางนี้ทางนั้นก็คอนเกตยินดีกับ คนที่ได้โรงเรียนแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายสุภวิทย์สภายชื่อเล่นชื่อภูมิครับวันนี้ผมจะมาขอโทษเรื่องผมทำเพื่อนคางแตกครับเพื่อนคนนั้นชื่อโกโก้ผมไม่ได้ตั้งใจทำครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายชลิตโกตลุครับชื่อเล่นชื่อเลอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่6/2ครับ วันนี้ผมจะมาบอกว่า ขอให้น้องที่กำลังขึ้นป.6 เป็นพี่ที่ดีกับให้น้องๆ และขอให้เพื่อนที่กำลังจบป.6 ขอให้สอบเข้าโรงเรียนดีๆด้วยครับ
หนูชื่อเด็กหญิงบุญญาพรหงทอง อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่6/2ชื่อเล่นชื่อมิ้นค่ะ วันนี้ก็จะมาอวยพรเพื่อนๆป.6 ที่กำลังจะจบไปในปีนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนเข้าโรงเรียนที่อยากเข้าได้ ขอให้มีความสุขกับโรงเรียนใหม่ ขอให้เจอเพื่อนดีๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายปณทีมศิริรัตน์ ฝากถึงคุณครูประจำชั้นขอให้คุณครูสุขภาพแข็งแรง ขอให้คุณครูมีอายุยืนยาวขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายวรเศรษฐ์สิทธาทัพชื่อเล่นชื่อเจมส์ก็ขอให้เพื่อนๆที่กำลังจะจบป.6 ไปแล้วขอให้เข้าม.1 ได้นะครับชื่อเล่นละครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงดุสิตาเที่ยงงามดี ชื่อเล่นชื่อข้าวหอมค่ะ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่6/1วันนี้ก็จะมาขออวยพรให้น้องๆป.5 ตั้งใจเรียนนะคะ เพราะว่าการเรียนป.6 นั้นมันหนักมากจริงๆ แล้วก็อวยพรเพื่อนๆด้วยค่ะว่า ขอให้สอบติดในโรงเรียนที่ตนเองนั้นอยากเข้า แล้วก็ ขอบคุณคุณครูทุกคนเลยนะคะ ที่สอนหนูมาตั้งแต่อนุบาล1จนตอนนี้คือหนูจะจบป.6 อยู่แล้ว แล้วก็ขอบคุณมากจริงนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงแคสมารุ่งมงโพ วันนี้หนูจะมาอวยพรให้คุณครูค่ะ ต้องขอบคุณ ครูบูเก้ที่ดูแลมาเยอะมาก คอยกอดตอนที่มีฉีดวัคซีน ขอบคุณ คุณครูหลาย ๆ คนค่ะ ที่คอย support แล้ว ขออวยพรน้องๆทุกคนให้ ประสบความสำเร็จในชีวิต ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณัฐยาชำนิดอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่6/1วันนี้หนูจะมาอวยพรน้องๆ เพื่อนๆ ให้สอบเข้าม.1 ได้แบบ ห้องกิฟต์ห้องธรรมดาอะไรอย่างงี้ <laughs> น้องๆก็ ขึ้นป.6 แบบเติบโตอย่างมีคุณภาพ กินอาหารให้ครบ5หมู่นอนให้ครบ8ชั่วโมงนะคะ อย่าปั่นงานดึกเกินไปเดี๋ยวขอบตาจะดำขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงพิรพัฒน์พิยาซายนะคะ ชื่อเล่นชื่อฟ้าใสค่ะ ก็อยากจะฝากถึงคุณครูและเพื่อนๆทุกคนนะคะ ขอให้เพื่อนๆได้เข้าโรงเรียนที่ตัวเองฝันไว้นะคะ ให้เจอเพื่อนๆที่ดี ฝากถึงคุณครูนะคะ ขอให้คุณครูมีความสุขในทุกช่วงเวลาของชีวิต และก็อยากขอให้ทุกคนเนี่ยดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองให้แข็งแรงเข้าไว้นะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงออนกัญญาจันมีนะคะ ชื่อเล่นชื่อแอมค่ะ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่6/3ค่ะ ก็วันนี้ก็อยากฝากถึงเพื่อนๆนะคะ ก็ขอบคุณที่เป็นเพื่อนกันมาตลอด 5 ปีนะคะ แล้วก็ ขอให้เพื่อนๆทุกคนเข้าโรงเรียนที่อยากเข้าให้ได้นะคะ แล้วก็ขอให้โชคดีกับโรงเรียนใหม่ ส่วนคุณครูก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่สอนแล้วก็อบรมมาตลอด ขอบคุณนะคะ แล้วก็ส่วนน้องๆก็อยากจะฝากถึงน้องๆว่าอยากให้น้องๆทุกคนตั้งใจเรียนนะคะ แล้วก็จะขึ้นเป็นพี่ป.6 แล้วก็อยากให้ตั้งใจเรียนนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงศศินาสกุลนายอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่6/3เลขที่18ค่ะ หนูอยากขอบคุณคุณครูแล้วก็เพื่อนๆค่ะที่สร้างรอยยิ้มให้กับพวกหนูค่ะ แล้วก็ขอบคุณครูหยกมากเลยค่ะที่ support พวกหนูมาตลอด ไม่เคยดุไม่เคยด่าอะไรเลย มีแต่เล่นด้วยกันตลอด ขอโทษที่หนูมาสายแล้วก็ชอบดื้อใส่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวถ้าเข้ามัธยมอ่ะ ถ้าหนูเข้ามาในโรงเรียนนี้ได้หนูจะเข้ามานะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายชนันทรเชื้อเมืองพาน อยู่ป .6/3 เลขที่ 6 ครับ อยากฝากถึงสำหรับน้องๆที่น่ารักทุกคนครับ และขอโทษสำหรับเพื่อนๆที่ผมรังแกเขาด้วยครับ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อเด็กหญิงวราคณากิจพันธ์ชื่อเล่นชื่อมะนาวอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่6/2พี่ขอฝากให้น้องๆทำตัวดีๆ ขอให้มีความสุขมากๆ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงชยานีลาผิดค่ะ ชื่อเล่นชื่อเนยค่ะ วันนี้จะมาอวยพรให้กับเพื่อนๆป .6 ที่กำลังจะจบนะคะ ขอให้โรงเรียนม .1 เป็นแบบเจอสังคมดีๆ เจอเพื่อนดีๆ ขอให้สอบติดโรงเรียนที่ตัวเองอยากจะเข้านะคะ ขอให้เจอคุณครูดีๆ ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ ขอให้ไม่คิดมากเรื่องเรียน ขอให้ไม่เครียดนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายชินเกียรติกล่อมเนตรชื่อเล่นชื่อโฟกัสครับ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่6/2เลขที่10ครับ ก็ฝากถึงเพื่อนๆที่อยากเข้าโรงเรียนอะไรก็ขอให้เข้าได้ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงลาลาลินกล่อมฤทธิ์อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่6/2เลขที่ 23 ค่ะ วันนี้จะมาอวยพรเพื่อนๆที่กำลังจะเข้าสอบเข้าม.1 นะคะ ขอให้สอบเข้าได้โรงเรียนที่ตัวเองอยากเข้านะคะ บ๊ายบาย
หนึ่งสองสาม หนึ่ง
สวัสดีครับผมชื่อภพกรนายชาติพยาวงศาสวัสดีครับผมชื่อเด็กชายปรทีมศิริรัตน์
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายศิริชนะมงคลชัย
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายวรเศรษฐ์ศรีธาทัพ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายนภัสกองพรม
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายภูวนนท์เจริญคำ
สวัสดีครับผมเด็กชายสวัสดิจิพลา
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงทิลาพงพันธ์
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงติตาเที่ยงงานดี
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงวัชราตีเพนนะคะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงชาสมาด้วงพงโพค่ะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงนัทยาชำนิด
สวัสดีค่ะชื่อเด็กหญิงนัทยาอินแจ้ง
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงมัญญพรสวนชัยอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่6/1
เอาใหม่ครับนับหนึ่งสอง เปลี่ยนท่าหน่อยครับเปลี่ยนท่าหน่อยนะ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายเดชะมงวน
สวัสดีครับผมชื่อภพขีดดาราชาติจรวงศาครับ
สวัสดีครับพี่ชื่อเด็กชายธนพลศรีสวัสดิ์
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายวีรพลเกิดสมบูรณ์
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายวชิรวิทย์ทองศรีครับชื่อเล่นชื่อเซน
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายชลิโกตะลุครับ
สวัสดีครับพี่ชื่อเด็กชายเคลาเป็นพึ่งนะครับ
สวัสดีครับพี่ชื่อเด็กชายธนวัฒน์พรนัท
สวัสดีครับพี่ชื่อเด็กชายปารวัฒน์สารสุวรรณนะครับ ชื่อเล่นชื่อต้นน้ำนะครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายชินเกียรติกอบฤทธิ์ชื่อเล่นชื่อโฟกัสครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายเกียรติศักดิ์วนา
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายเดชนาจันสวนชื่อเล่นชื่อบีมครับ
สวัสดีค่ะชื่อเด็กหญิงบุญญาพรของทองชื่อมิ้นนะคะ
สวัสดีค่ะชื่อถิตาภาพยาบาลชื่อใบพีค
สวัสดีค่ะชื่อเด็กหญิงชยานีลาผิดค่ะชื่อเล่นชื่อเนยค่ะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงสุพิชยาจิวรามนกิจ
สวัสดีค่ะชื่อเด็กหญิงนาริศราเดชชูชัยชื่อเล่นชื่อมันนี่ค่ะ
สวัสดีค่ะชื่อเด็กหญิงปุณวลีสนุบล
สวัสดีค่ะชื่อเด็กหญิงภควรินทร์กุณภศรชื่อเล่นชื่อมิมี่ค่ะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงนัทธิชาอันประยูนชื่อเล่นชื่อนิชา
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงธนพรศรีสง่า
สวัสดีค่ะพี่ชื่อเด็กหญิงวราคณากุลพันธ์ชื่อเล่นชื่อมะนาว
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงลาลาลินกล่อมฤทธิ์
สอง ฟิสไลน์นับ
สวัสดีครับชื่อเด็กชายสุภวิทย์สหายชื่อเล่นชื่อภูมิครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายธนวัฒน์ศรีเหลืองงามครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายวรปัสสิทธิแพทย์ ชื่อเล่นชื่อกระตัง
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายณัฐวัฒน์ดีเพชรชื่อเล่นชื่อเตเติ้ล
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายจิรธรรมสุขุมาครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายชนันทรเชื้อเมืองพาน
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายธามณีปิตสุดครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายกิติพลเกิดโภคาชื่อเล่นชื่อการ์ตูนครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายสุภกรพรหมสุดครับ ชื่อเล่นชื่อฟิล์มครับ
สวัสดีครับผมเด็กชายคณิสรแก้ววินัส
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายนภัสวัชวดีอยู่ชั้นป .6/3
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายเมธาสิทธิ์ใจดีนะครับชื่อเล่นชื่อฮิวโก้นะครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายภาวจริงครับเลิศ
สวัสดีค่ะชื่อเด็กหญิงณชราไตรทิพย์วงศ์ชื่อเล่นชื่อออย
สวัสดีค่ะชื่อเด็กหญิงทาชนกพินทอง
สวัสดีค่ะชื่อเด็กหญิงสุรินทิพย์รุจิราเนตรใส
สวัสดีค่ะชื่อเด็กหญิงนาราลชูนาชื่อเล่นชื่อเอิญนะคะ
สวัสดีค่ะชื่อเด็กหญิงศศินาสกุลนายอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่6/3
สวัสดีค่ะชื่อเด็กหญิงออนกัญญาจันมีนะคะชื่อเล่นชื่อแอมค่ะอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่6/3ค่ะ
สวัสดีค่ะชื่อเด็กหญิงภคพร มวลพลชื่อเล่นชื่อป๊อปค่ะอยู่ป .6/3
สวัสดีค่ะชื่อเด็กหญิงพิรพัฒน์พิยาฟ้านะคะชื่อเล่นชื่อฟ้าใสค่ะ